สวัสดีค่ะทุกคน เช้านี้นะคะเป็นเช้าวันหยุดที่ อยากให้ทุกคนมีความสุขและก็สดชื่นนะคะ กับวันหยุดวันนี้นะคะ ก็มีเรื่องมาแชร์สำหรับไลฟ์สไตล์คนที่แบบว่าชอบชงเครื่องดื่มทั้งวัน คือแบบเข้าร้านกาแฟ เดินทางก็แวะปั๊มอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็อยากจะแชร์ว่าเครื่องดื่มที่เราสามารถจัดเตรียมเองได้เนี่ยนะคะ ก็จะเป็นอะไรที่ดีมาก วันนี้ก็ได้ออกกำลังกายเดินวิ่งเร็วบนลู่ไปแล้ว 40 นาที แล้วก็ยืดเส้น ด้วยการเบสิก โยคะ 20 นาทีนะคะ แล้วก็คาร์ดิโออีก 10 นาทีนะคะ เรียบร้อยไปแล้ว ก็ ตอนเช้าก็จะดื่มเจ้ากาแฟตัวนี้เป็นกาแฟที่ไม่มีนม ไม่มีน้ำตาล ไม่มีครีมเทียมนะคะ ความขมจากกระบองเพชร ดังนั้นเนี่ยเวลาเราทานเนี่ยมันจะมีพรีไบโอติกในเรื่องของการปรับลำไส้ แล้วก็ได้รสชาติของความขมกาแฟที่หอมมาก แล้วก็ไม่หวานจัด อร่อยดีนะคะ แล้วก็ดื่มเป็นชาโอบีอย่างเงี้ยจิบตั้งแต่เช้า เอาจริงๆจิบตั้งแต่เมื่อคืนแล้ว เมื่อคืนก็คือแบบชงน้ำครึ่งถ้วยอะค่ะ แล้วก็ที่เหลือก็เอามาใส่กระบอกน้ำแล้วก็ชงดื่มทั้งวันเลย แล้วตอนนี้ก็เป็นมื้ออาหารว่าง หลังจากออกกำลังกายไม่ทานแป้งไม่ทานน้ำตาลนะคะ อันนี้เป็นเคล็ดลับ ก็คือไม่ทำให้เกิด after burn ก็คือแบบเกิดการเผาผลาญในขณะที่เรานั่งดูทีวีชิลอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็เว้นไว้สัก 2 ชั่วโมงไม่ทานแป้งไม่ทานน้ำตาลนะคะ ก็จะมาชงเจ้า coconut mix ค่ะ แล้วก็ มีเป็น ไข่ต้ม ต้มไข่มา อันนี้เป็นชีวิตนอกบ้านเนาะ ที่เราเลือกอาหารเองก็จะใช้เป็นไข่ต้ม วันนี้ก็เมื่อเช้าทานไป2 แล้วก็โฮมสวีท2 วันนี้ก็จะทานทั้งหมด 4 ฟองนะคะ แล้วก็มีส้ม 1 ลูก อันเนี้ยจะบอกว่ามันอิ่มนานมาก อิ่มนานมาก เราก็ ทำแบบนี้ไว้ทุกวันนะคะ เผื่อวันไหนที่แบบว่าเราได้ไปกินมื้อฟรีอะไรเงี้ย หรือมื้อปาร์ตี้สังสรรค์เราก็จะได้ อร่อย ไม่ต้องมานั่งเหนียมอายว่าแบบ เฮ้ย เดี๋ยวกินเยอะอ้วนอะไรเงี้ย ไม่ต้องกลัวนะคะ ถ้าเราใช้ชีวิตแบบ มีการออกกำลังกายสม่ำเสมอ แล้วก็ควบคุมอาหารทานเท่าที่จำเป็น แล้วก็ทานเท่าที่ร่างกายต้องการ แค่นี้ก็ไม่อ้วนแล้วค่ะ เราก็อยู่ในสังคม อยู่ในกับชีวิตกับครอบครัวอะไรอย่างเงี้ย ก็ทานได้สบายๆนะคะ ทำไมวันนี้แบบ ซองแกะยากมาก <laughs> ปกติมันจะแกะไม่ยาก เอาได้แล้วนะคะ อันนี้ก็จะเอาน้ำร้อนมาจากที่บ้านค่ะ แล้วก็เทลงไปเลย แค่นี้ค่ะ ฝากไว้ให้คิดนิดนึงนะคะ ใครที่อยากมีซิกแพคพี่ก็กำลังสร้างอยู่เหมือนกัน เขาบอกว่าการที่เราจะออกกำลังกายให้มีซิกแพคเนี่ย อาหารสำคัญมากกับการทานนะคะ ถ้าเราทานอาหารถูกต้องแล้วก็ออกกำลังกายในช่วงของการเล่นกล้ามเนื้อท้องเนี่ยซิกแพคจะมาไวมาก ตอนนี้ก็พยายามสู้ๆไปด้วยกันนะคะทุกคน จะได้ไม่มีพุงกะทิลดพุงหมูอะไรประมาณนั้น แค่นี้ค่ะ หอมมาก หอมกลิ่นกะทิสด โคโคนัท ทานเหมือนนมสดนะคะ หรือจะใช้เป็นครีมเทียมก็ได้นะคะสำหรับคนที่ชอบดื่มกาแฟดำแล้วก็ชอบแบบว่าเติมครีมเทียมอะไรเงี้ย ก็ใช้เจ้าตัวเนี้ยใส่รสชาติมันก็จะหอมหวานอร่อยมาก สู้ๆนะคะทุกคน บ๊ายบาย
Seeing eyes of mine, what do you feel beside? I don't know where we're gonna fly like you did sometimes. Seeing eyes of mine. Love, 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 I wanna be strong, strong. We're doing wrong, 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 but I'll try and to fix it. Love, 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 I wanna be strong, strong. We're doing wrong, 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 but I'll change it, change it. Seeing eyes of mine, you see, there are no trees inside of me. In this desert, I can look at you.